กินเก่งละ เสริมนม หลายตัวเกินไปต้องกินนมเสริม อร่อยเลย โอ้
กินเองนั่นนี่
โอ้ ดูดเร็วขนาดนั้นน่ะ
หก กินดีๆช้าๆ
ใส่ตัวละขวด ข้างล่างรอคิว รอคิวเพียบเลย อยากกินด้วยใจเย็นๆนะ
เอาหายเจอ เล็บเริ่มยาวแล้ว
ยาว โอ้โห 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 รอคิว พวกนี้รอคิว โห หมดขวดจริงๆนะ อิ่มแล้ว พอ
กินเองมัน
แล้วพอแล้ว น่าจะอิ่ม เอาออกทางนอกก่อน
โอ้ ไอ้ไหนตัว
เอาหยิบมาเลยตัวไหนก็หยิบมา กินแล้วก็สลบเลยมึง
สู้ตัวเล็กไม่ได้ตัวเล็กดูดกิน เป็น โอ้ยตัวข้างล่าง
เล็บมันยาว
ไม่กินหรอ
กิน
เอาเดี๋ยวดิเอาเดี๋ยวดิ
มันกินดูไม่เป็น
นี่ สู้ตัวน้อยไม่ได้แล้วตัวน้อยเขากินเก่งแล้วตอนนี้ มันกัด
ดูไม่เป็น
หมดไป